Here we go.
พี่ครับขอของหน่อยครับ
เออน้องจะเอาอะไรเหรอครับ
พี่ผมขอเอียบัตรกับอันยูชั่ว
โอ้เอียบาดการอยู่ช่วง ถามหน่อยน้อง น้องเอาตังค์ไหมพี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้1,000
มันไม่พอ
ไม่มีตังค์อ่ะพี่
เออพี่ก็ไม่มีตังค์
พี่ครับขอของนะครับ
ขออะไรอะน้อง
ขอ
แต่กล้องยังพูดเองเลยเหี้ย
ขอ อันนี้ช่วยเรา3อันครับ
โอ้โห อายุช่วงเอาอีกแล้วเหรอพี่ไม่มีตังค์
ขอของหน่อย
เอาอะไรอะ
อันยูชั่วกับเอียบัตร
เอาจำจริงพี่ไม่มีจริงๆเลยไม่มี
จริงเหรอพี่ ผม
มาซื้อดิพี่
ผมเป็น ผมเป็น F2P กากๆอะพี่
F2P
ผมเป็น F2P กากๆอะพี่
แน่ใจนะน้องว่าเป็น F2P อ่ะ
ผมก็เป็น F2B อ่ะพี่
เออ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 พี่ก็เป็น F2P
ทำไม
F2B อะไรทำไมมีแว่นด้วยอ่ะ
เนี่ยพี่ไม่มีของเติมเลยบนหัวเนี่ยเพื่อนให้มา
แล้วแว่นตาแว่นตาแว่นตา
เพื่อน
แว่นตาได้จากไหนอะพี่
ตาอ๋ออันนั้นก็ ตาพี่ไม่รู้มัน drop มาเองอ่ะ
พี่ครับพี่พี่ครับมีปืนนี้บอกครับพี่ นี่เนี่ย
ไม่มีว่ะ
แล้วพี่มีปืนนี้ป่ะพี่
ไม่มีป๊อกเกอร์ไนท์อ่ะ โอ้อันนี้ยิ่งไม่มีเลย
อันนี้ยิ่งไม่มีนะ พี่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 แล้วมีนี้เปล่าพี่
แล้วพี่มีนี้ป่ะพี่
<laughs> หรือเปล่าพี่
ไม่มีสักอย่างอ่ะ
หรือเปล่าพี่พี่โดนหลอกอะพี่
พี่โดนหลอกอ่ะพี่พี่รู้เปล่า
เออ
นะ
บอกเลยอะ บอกเลยอะบอกเลยบอกเว็บอะ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีการแย่งกันนะท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากครับ
เฮ้ยบอก เฮ้ยบอกบอกตัวจริงอะบอกตัวจริงก่อนตัวจริงนี่ตัวจริงนี่ครับพี่ครับหมอตัวจริงของผมครับ
อ้าวสรุปโดนแกล้งเหรอ่ะเนี่ยโอ้โห
นี่ครับตัวจริงผมครับพี่
คิว legendary เออเออเออสรุปคือโดน
ดู
แกล้งใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แม่งเทพทูกันทั้งนั้น
เออ จบคลิปบัสจบคลิปดิโอเค จบจบจบนี่บอกจบ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับนี่คือการแย่งกันนะท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะ
ไม่ใช่เรื่องจริง เตรียมกันมา
นี่มันการแสดงนะ
แสดง
แสดงไอ้ความมีน้ำใจในสังคมไทย
เดี๋ยวเจอของ เดี๋ยวเจอของจริงครับเดี๋ยวเจอของจริงครับ
ของจริง เริ่มเมื่อตอนผมเข้ามาเลยฮะ ของจริงเริ่มเมื่อตอนแรกเลยฮะ ตั้งแต่เขาอยู่ทีมฟ้าตอนแรกๆเลย
งั้นก็จบคลิปก่อนนะครับขอบคุณครับผม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับผม